นัดดูพระให้ลูกค้าหนึ่งท่านนะครับ เดินทางมาจากกาญจนบุรีนะฮะ ต้องบอกว่ามีพระค่อนข้างที่จะเยอะจากที่ดูๆเนี่ยก็มีราคาบ้างไม่มีราคาบ้างนะครับ ก็อยากจะเช่าให้ลูกค้าได้เงินนะครับ แต่จุดเปลี่ยนของวันนี้คือรูปใบนี้นั่นเอง ซึ่งเป็นรูปท่านพ่อเที่ยงน่วมมานาที่มีมูลค่าหลักหมื่นแล้ว เดี๋ยวไปถามคุณลุงกันว่าได้มาไง
ได้มาไงนะพี่
ไอ้คนแก่ให้มา
คนแก่ให้มา ได้มากี่ปีแล้วครับ
ได้มาประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ
สิบปีเลยเหรอ
เออ
แล้วไปอยู่ไหนมาทำไมไม่รู้ว่ามันคืออะไร
โอ้โห ลุงเก็บมาสิบปีนะครับ ถ้าวันนี้ผมไม่บอกลุง ลุงจะรู้ไหมเนี่ย
แสดงว่าเขาก็ไม่ธรรมดายุคก่อนยุคยุคต้นๆใช่ไหมแสดงว่าเขาไม่ธรรมดาเพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเสื้อเสื้อเนี่ยไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
สรุปว่าเป็นพระแท้นะครับ เดี๋ยวจ่ายเงินคุณลุงเลยแล้วกัน คุณลุงครับ confirm ให้ผมหน่อย
คือจริง ซื้อ